สวัสดีครับผม OhmChusin นะครับวันนี้จะมารีวิวหนังสือนะครับไม่ใช่หนังสือสิ Bullet Journal นะครับสี่ชนิดที่ผมเคยใช้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่แล้วก็ข้อดีข้อเสียของมันเป็นอย่างไรนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับ อันแรกครับอันแรก BUJO อันแรกผมอยากจะเรียงจากเขาเรียกว่าราคาถูกไปราคาแพงเนาะราคาที่แบบถูกที่สุดที่แบบผมเคยหาได้เนาะบอกก่อน BUJO นะครับ Bullet Journal นะครับเป็น กระดาษของเขาอะจะเป็นไดเป็น dot นะครับเป็น dotted notebook นะครับเป็นจุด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 ข้างในมันจะเป็นจุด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 เป็นกระดาษเปล่านั่นแหละแต่จะมีจุดบางๆนะครับก็อันนั้นแหละมันจะเรียกว่า BUJO หรือ Bullet Journal นะครับก็ราคาที่แบบว่าย่อมเยาที่สุดเลยนะครับก็ของ Muji นะครับก็จะมีตั้งแต่อันเล็กๆไปอันใหญ่ๆนะครับก็ตั้งแต่เขาเรียกว่า A เนี่ยอะไรเนี่ย เอ หก มั้ง เอ หก บี หก เอ ห้า นะครับราคามันก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็สามารถซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับใน Muji Store ในออนไลน์หรือว่า Shopee Lazada ได้หมดเลย นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะครับที่ซื้อมาแล้วก็ค่อนข้างราคาย่อมเยาเนาะแล้วก็ข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในการจดนะครับจดกระดาษอ่ะ กระดาษมันก็ค่อนข้างหนานะครับไม่ ไม่ซึมเยอะว่างั้นก็ได้นะครับก็ราคาโอเคเลยนะครับอย่างที่สองที่จะมารีวิวนะครับก็คือเป็นแบรนด์ชื่อ A Piece of Paper A Piece of Paper เป็นแบรนด์ของไทยนะครับเป็นแบรนด์ของไทยราคาประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับเล่มนะครับเล่มมันจะมีหลายๆสีเนาะตอนที่ผมดูมันก็จะมีประมาณสี่ สี่สีด้วยกันสีเทาสีมิ้นท์นะครับสี dark blue navy นะครับแล้วก็สี pink หรือว่าชมพูนั่นเองนะครับก็ปกมันจะเป็นปกแข็งๆนะครับแล้วก็ถ้าคุณดูข้างในนะครับของแบรนด์นี้ Piece of Paper นะครับก็จะมีเขาเรียกว่า dot หรือว่าจุดอ่ะค่อนข้างกว้างกว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับแล้วก็ปกมันก็จะแข็งมากๆเลยดีดมันจะดังก๊อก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 เลยนะครับก็อันนี้ถ้าใครสนใจก็ไป หาซื้อนะครับตามจริงๆใน Facebook Page ของเขาก็มีนะ A Piece of Paper นะครับ แบรนด์ที่สามครับเป็นแบรนด์ของคนไทยเหมือนกันแต่ราคามันจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับชื่อแบรนด์ Zequenz นะครับแบรนด์ Zequenz เนี่ย เป็นแบรนด์ของไทยเนาะที่บอกปกของมันอ่ะพิเศษมากๆปกของมันมันจะสามารถ flexible อ่ะสามารถยืดหดยืดหดได้นะครับสามารถพับได้นั่นเองนะครับก็แบรนด์ Zequenz ก็ผมชอบนะผมก็ใช้มาอยู่แล้วนะครับจริงๆใช้มาทุกอันแหละแบรนด์ Zequenz ชอบอย่างหนึ่งคือปกนั่นแหละปกมันสามารถพับปกมันเป็นปกอ่อนอะแต่สามารถแบบพับกลับแล้วก็คืนกลับมาได้อย่างเงี้ยนะครับก็มีหลายสีให้เลือกนะครับซื้อที่ บี ทู เอส ก็ได้หรือว่าซื้อในออนไลน์ก็ได้หมดเลยนะครับยี่ห้อสุดท้ายเป็นยี่ห้อที่เขาเรียกว่าเป็น original ของ BUJO หรือ Bullet Journal นะครับชื่อ Leuchtturm หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับเป็นแบรนด์ของประเทศเยอรมันนะครับก็จริงๆ Studio สามสิบเก้า มั้งนะครับเขาเขานำเข้าอันนี้มานะครับก็สามารถไปซื้อได้ในออนไลน์นะ Shopee Lazada ก็ทั่วไปราคามันจะมาอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยสองบาทข้อดีของไอ้Leuchtturmเนี่ยมัน เอ่อมันจะเป็น original ใช่ป่ะ original BUJO หรือ Bullet Journal คราวนี้นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมันคือมันมีเลขหน้าคือ BUJO ส่วนใหญ่อะนะครับเราต้องเขียนเลขหน้าเองใช่ป่ะตรงแบบ อ่าล่างซ้ายหรือล่างขวาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะในในข้างข้างล่างหน้านะครับแต่ว่าไอ้Leuchtturmเนี่ยมันมีหน้าให้เลย you ไม่ต้องไปเขียนเลยอ่ะเอออันนี้คือความชอบคือแบบถ้า you เป็นคนขี้เกียจเขียนอะไรเงี้ยก็อ่าใช้Leuchtturmเลยนะราคาแพงหน่อยแต่ว่านะครับเอ่อยิ่งแพงผมจะยิ่งจด <laughs> เป็นแท็กติกของผมนะเพราะยิ่งซื้อบางแพงๆเนี่ย จะยิ่งแบบอยากจดจดทุกวันเลยนะครับแล้วก็กระดาษเขาใช้ได้ครับก็เอ่ออย่าไปใช้หมึกที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมึกหนาเยอะๆอ่ะนะครับ <coughs> ใช้หมึกบางๆนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่Leuchtturmที่ผมชอบก็คือมันจะมีที่รัดเออที่รัดหนังสือแล้วก็มีที่คั่นหนังสือแบบประมาณสามอันเนี่ยเออซึ่งอันนี้แหละของชอบเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวสี่เล่มนะครับ BUJO นะครับ Bullet Journal สี่เล่มที่ผมเคยใช้นะครับถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ OhmChusin ไปแล้วนะครับถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ หรือว่าชอบนะฮะวิดีโอประมาณนี้นะครับก็ พิมพ์มาคุยหรือถามคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อคุณนั่นเองสำหรับวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายครับ